สวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้ สวัสดียามเช้าวันนี้เรามาเก็บผักที่ทุ่งกันนะครับ นี่ฮะที่ทุ่งนะครับผม วันนี้เราจะมาเก็บมะเขือกันนะครับผม ดูสิว่าเราจะเก็บมะเขือไป กินกับอะไรนะครับผมทำอะไรกินวันนี้นะครับผม เดี๋ยวมาเก็บมะเขือกันเลยครับผม โอเคครับ เจอแล้วครับมะเขือ หนึ่งลูกครับ เก็บมะเขือนะครับผม สองลูก นี่ครับมะเขือ เก็บมะเขือกันครับวันนี้ นี่ครับ เอา มาทั้งต้นเลย เจออีกแล้วหนึ่งลูกครับผม ต้องการลูก เปาะๆครับลูก เล็กๆครับ กรอบเปราะยามเช้าครับผม สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เรามาเก็บ มะเขือ ไปกินกับอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวไปทำอะไรกัน โอเคครับผม เก็บมะเขือกันต่อเลย นี่อีกลูกหนึ่ง นะครับ เก็บผักที่ทุ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเก็บผักอย่างอื่นกันต่อมะเขือได้พอแล้วครับประมาณสัก5 6 7 ลูกโอเคนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บใบมะกรูดสักหน่อยครับใบมะกรูด สักใบสองใบนะครับ โอเคนี่ครับใบมะกรูดนะครับเก็บใบมะกรูดกันก่อนนะครับผม อีกสักใบ นะครับ เดี๋ยวดูว่าไปทำเมนูอะไรกันในวันนี้ นะครับผม เรามาเก็บบวบงูกันด้วยครับผม บวบงูนี่ครับ บวบงู นะครับ เก็บบวบงูไปด้วยนะครับผมสักสองลูก ลูกหนึ่ง นี่ฮะสองลูกมะเขือบวบงูแล้วก็ ใบมะกรูดครับผมเก็บไปวันนี้ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะทำเมนูอะไรกันนะครับผมครับผม เรามาดูว่าสิ่งที่เราได้มีอะไรบ้างครับนี่ครับ บวบงูมะเขือยาวพริกครับผม แล้วก็ใบมะกรูดมะเขือเปราะนะครับผม แล้วก็จะมีข่าด้วยครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราทำเมนูอะไรกันดีนะครับเรามาเก็บผักที่ทุ่งไปแล้วนะครับผม มาดูว่าเราจะทำอะไรกันดีนะครับวันนี้ ชมทุ่งกันไปครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ นู่นฮะนกกำลังบินเลยครับผม โอเคครับผม เมนูเช้านี้ของเราเรามาทำ ลาบหมูครับผม หมูเราก็รวนเสร็จแล้วมีเนื้อนะครับเนื้อหมูบดแล้วก็ กระเพาะนะครับผม โน่นข้าวคั่ว นี่ก็คือเครื่องปรุงครับผม ปลาชูรสพริกป่นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นผักนะครับผมเดี๋ยวเรารับชมตอนทำกันเลยครับผม โอเคครับหมูเราก็ได้แล้วนะครับผม วันนี้เรามาทำลาบหมูกันนะครับผม เบื้องต้น นี่ครับพริกป่นไปเลย ใส่ไปเลยครับ พริกป่น ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะครับผม ชูรสครับ โอเค ชูรสใส่ไปแล้วนะครับผม ดีน้องพรใส่ทีหลังนะครับผม ใช่ไหมดีน้องพรนะครับ ใส่ทีหลังนะครับผมต่อไปเป็นน้ำปลาครับ น้ำปลา นะครับผม อ๋อ นี่ข้าวคั่วโขลกเองครับคั่ว เช้า หอมเลย ใส่ข้าวคั่วไปครับผม ใส่อีกสักหน่อย พอนะครับผม ลองคลุกดิ วันนี้ลาบหมูครับยามเช้านะครับผม ลาบหมูยามเช้าด้วยกันนะครับกินด้วยกันนะครับผมวันนี้ เมนูยามเช้าอร่อยๆด้วยกันนะครับผม พี่อุ้ย มะนาวหน่อย มะนาวนะครับผม บีบมะนาวใส่ไปหนึ่ง ซีก สองซีก ใส่ อันนี้ก็จะมีข่านะครับข่าเก็บมาจากทุ่งใบมะกรูดเก็บมาจากทุ่งครับซอยใส่เข้าไป แล้วก็ผักนะครับผม ชีนะครับ ใส่เข้าไปโอ้ย ใส่เข้าไป เก็บข่าได้กลิ่นของข่าครับอร่อย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับตอนนี้ เดี๋ยวพริกที่เก็บมาเดี๋ยวไปโรยหน้าครับผม เมนูเช้านี้ของเราคือลาบหมูนะครับผม เก็บผักมาแล้วเดี๋ยวชิมก่อนเลย เบื้องต้นชิมก่อน โอเคครับผม ใช้ได้ อร่อยมากครับ ชิมอีกคำอร่อย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมตอนกินกันเลยนะครับผม ทำเสร็จแล้วลาบหมูครับเช้านี้ ครับผมเรามากินข้าวเช้ากันนะครับ วันนี้ ลาบหมูครับที่เราทำกัน เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับผม สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้านะครับผมวันนี้เรามากินข้าวเช้านะครับผม เมนูของเราที่ เพิ่งทำเสร็จ เมื่อกี้นะครับ สดๆร้อนๆครับผม ลาบหมูครับผม โอ้ยผักนี่เก็บมาจากทุ่งนะครับ บวบงูมะเขือยาวแล้วก็ มะเขือเปราะครับผมแล้วก็ มีพริกครับผมโอเคเรากินข้าวเช้าเลยครับผม เปิดโพบก่อน เหนียวครับร้อนๆครับผม กินข้าวเช้านะครับ มีมะนาวด้วยครับมะนาวไว้ก่อน ถ้าไม่เปรี้ยวเดี๋ยวบีบใส่นะครับผม โอเคครับกินข้าวเช้านะครับผม กินกับพริกเลย ลูกโดด นะครับเม็ดเดียวพอ มะเขือเปราะครับ มาครับ กินข้าวเช้าด้วยกันครับผม พริก เก็บจากสวนครับ อร่อยมากครับผม ขยาวหน่อย กระเพาะหมูนะครับเนี่ย จิ้มจิ้ม จิ้ม มะเขือเปราะครับ จับตัวหน่อย หมูไปแล้ว ว่า เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เผ็ด ลองบวบงูครับ หรือ สายชั้นมางูเงี้ยวครับ เอาสักหน่อยครับ คำสั่งลาครับ ยอดเลยกรอบมากเลย โอเคครับผมจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่มารับชมติดตามช่องทวีลาภตัวคนนามนะครับผม อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ